ว น้ำท่วมแล้ว สวนทุเรียนสวนปาล์ม ยังไหลแฮงคือเก่าน้ำก็ ฝั่งนั้นก็ สวัสดี สบายดีทุกคนกันแล้วกันเนาะ มาอัปเดต เมื่อคืนฝนตกหนักทุกคนเลย ฝนตกหนัก น้ำป่ามาแต่เทิงเขาพู้น ลาด แถวนี้สวนทุเรียน สวนปาล์ม สวนมันของป้าของไอ้ทวีชัยไปจนเบิดเนาะ เฮาสิมาอัปเดตให้ทุกคนได้เบิ่งนำกัน เพราะว่าน้ำมันมาแฮงเนาะเมื่อคืนนี้ ความเสียหายหลากหลายเนาะ โอ้ น้ำขึ้นมาฮอดพี้ทุกคนเลย น้ำขึ้นมาฮอดพี้เมื่อคืนนี้ ลาดจนเบิดแถวนี้ สวนนั่นทางข้างมันก็น้ำเต็มอยู่เมื่อคืนนี้ พายเรือได้เลย แต่ว่าตอนนี้น้ำบกละ บกลงปกติแล้วเนาะ แฮงๆ เมื่อคืนนี้ น้ำป่ามาพัดเอาไปจนเบิด ท่วมเบิดแถวนี้ น้ำท่วมนะพี่น้องเอ้ย สวนทุเรียนทวีชัยน้ำท่วมนะ หลังจากฝนตกเมื่อคืนนี้เนาะ ฝนตกเมื่อคืนนี้ก็เลยท่วมแบบกะทันหัน ตอนนี้ก็เวลา 12 โมงละ 2 โมง บ่ายโมง น้ำหากะลด แต่เก่าให้เพิ่นปลูกมันปลูกหยังนั่น เออ ไปเบิด ทวีชัยลงมาเบิ่งปั๊มทุกคน เพราะว่าปั๊มทวีชัยตั้งอยู่ลุ่ม กับแป๊บท่อ มันพาเอาไปเบิดเนาะท่านผู้ชม พาเอาไปจนเบิดน้ำ เสียหายหลาย สายฟืนสายไฟก็ นี่ก็คืออันหม่องอันนั้น ตั้งปั๊มไปจนเบิด อันนี้ก็คือบ่อนตั้งปั๊มของสวนตั้งข้างเพิ่นเนาะ พัดมาคือกัน ตักมาในก็สายไฟเพิ่น ขอนไม้ไหลมาคนเนาะ มาเลาะเบิ่งความเสียหายเนาะทุกคน ต้นปาล์มต้นนี้ก็ต้นปาล์มของเฒ่าแก่ไปจนเบิด โอ้น้ำก็ มาแบบ รวดเร็วเลยนะ มากขึ้นมากขึ้นเนาะโอ้ ไหลแฮงแฮงแฮงทุกคนมึงนะว่า ต้องมาฮื้อปั๊มมัน นี่ขึ้นอีก บุญแต่ปั๊มของทวีชัยเก็บก่อนเนาะท่านผู้ชม ปั๊มไอ้สูบน้ำของทวีชัยเก็บก่อนแต่ว่า ประเภทแป๊บประเภทอันนี้นี่ยังบ่ทันเก็บ ยังเก็บบ่ทันได้เนาะ เพราะว่าน้ำมันยังแห้งอยู่ น้ำมันยังแห้งอยู่ แห้งแห้งแห้งพู้ สะพานก็ยัง ปกติเนาะ ยังบ่ทันได้เป่เพเสียหาย หัวมันใหญ่ๆท่านผู้ชม เพิกไปเบิดเลย มากวดเบิ่งปั๊มเนาะแป๊บปั๊มของทวีชัย นี่ก็คือไม้ ไอ้ หม้องตั้งปั๊มของทวีชัย ไปจนเบิด เสียหายหลายเสียหายหลาย นี่ก็ยังตกลิ้นอยู่ นี่ก็คือหม้องตั้งปั๊มของทวีชัยพัดมาเสียหายแล้ว สายไฟนี่ก็ สายไฟเนาะต้องมากู้มารื้อใหม่ หัวมันก็หัวบักใหญ่ หัวบักใหญ่เลยท่านทุกคนเลย มันเพิกขึ้นมาเนาะแต่เก่าแถวนี้มันเป็นสวนมันเนาะสวนมัน ของป้าเพิ่น น้ำก็ยังแห้ง ยังแห้งยังไหลแห้งไหลเชี่ยวปกติ ยังไหลแฮงคือเก่าน้ำก็ ฝั่งนั้นก็ แถวนี้มันน้ำลาดเบิดเลยเมื่อคืนนี้ สวนมัน สวนแตง สวนปาล์มนี่ เพิกไปเบิด มันของป้าเพิ่นก็ ความเสียหายหลายเนาะ นี่ก็หัวมันมันเพิกขึ้นมา เอาไปนึ่งกินพี่น้อง นี่คือแป๊บของทวีชัย สิได้รื้อเก็บดึงใหม่ หลังจากฝนเซา รื้อเก็บใหม่ บรรยากาศก็สิประมาณนี้พี่น้อง หลังจากน้ำลด น้ำลดลง น้ำมาแฮงเมื่อคืนนี้ พัดเอาไปจนเบิดเนาะ ผักหญ้าสวนครัวแถวนี้ น้ำป่ามาแฮงทุกคนเลย เมื่อคืนนี้ฝนตกหนักหนักหนัก แฮงความว่าแฮงมื้อนี้ มันเพิ่นปลูกไว้ มันเพิ่นปลูกไว้ถอนมาเบิด หัวบักใหญ่ หัวบักใหญ่เลยมันเพิ่น ความเสียหายหลายแฮงทุกคน โอ้ ยัง ท่อปั๊มน้ำของทวีชัยทุกคน ไปจนเบิด นี่บ่อนตั้งปั๊มของทวีชัย ไหลมาแฮงทุกคน ไหลมาแฮง แฮงขนาดมื้อคืนนี้น้ำอะ ตอนนี้ก็ยังไหล แต่ว่าน้ำบกแล้ว ก็ยังไหลปกติ นี่คือกระเบื้องของทวีชัย มันก็กระเบื้องมุงไอ้ มุงกระต๊อบอันน่ะ กระต๊อบไว้ปั๊มเนาะ ไปจนเบิด เฮ็ด หัวมันป้าเพิ่นก็ถอนจนเบิด มันเพิ่นปลูกไว้ ถอนไปจนเบิดทุกคน มื้อนั้นก็น้ำมาเมื่อคืนนี้ แถวนี้พัดไปจนเบิด น้ำมาแต่เทิงเขาพุ้นทุกคนเอ้ย แฮงแฮงเมื่อคืนนี้ ฟ้าก็ดังแฮงเนาะ ในหัวมันก็ หัวมันถอนออกเบิด ทวีชัยลงมากวดเบิ่งสภาพการเนาะ เพราะว่าหม่องนี้เป็นหม่องตั้งปั๊มของทวีชัยเอง หัวมันเพิ่น มันเพิ่นก็ นี่ก็คือท่อแป๊บของทวีชัยนี่แหละ หลังจากฝนหยุดตกแล้วก็มันเซาแล้ว ทวีชัยก็ต้องมารื้อแป๊บ รื้อสายฟืนสายไฟอีก บ่ง่าย บ่ง่ายเนาะท่านผู้ชม ตัวน้ำมา น้ำมาเสียหายละ เสียหายแฮง อันนี้ก็คือบ่อนตั้งปั๊มของสวนตั้งข้างเพิ่นเนาะ นี่พัดมาคือกัน ตักมาในก็สายไฟเพิ่น ขอนไม้ไหลมาคนเนาะ น้ำยังไหลอยู่ทุกคนเลย เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นคลอง คลองน้ำเนาะ คลองน้ำเลิง เพราะว่าน้ำยังไหลอยู่ ยังไหลเชี่ยวไหลแฮงอยู่ ท่วมแล้ว ท่วมแล้ว น้ำท่วมแล้ว สวนทุเรียน สวนปาล์ม ท่วมแฮง น้ำมันมาแต่เมื่อคืนนี่ทุกคนเลย แถวนี้เข้ามาฮอดเบิด ลาดเบิดแถวนี้ สุเอาพวกกิ่งปาล์มกิ่งนี้ไปจนเบิด สายฟืนสายไฟไปจนเบิด สะเอา ตัวนี้ก็เจิกไปเลย น้ำมาฮอดพี้ ขึ้นมาฮอดตีนสวนทุเรียน แถวนี้ลาดเบิด เมื่อคืนนี้ กระต๊อบน้อยข้างสวนของป้าเพิ่นก็ไปจนเบิด